จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มาสิจ้าน้องคนสวย ถ้าน้องจะช่วย ร้องรำทำกิน
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับต้อนรับกันนะฮะกับรายการร้องรำทำกินร้านนี้เหมาะเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบกินแบบจุจุชอบกินแบบแนวบุฟเฟ่ร้านนี้ชื่อร้านว่าข้าวแกงคนเมืองและเป็นข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ราคาไม่ถึงร้อยบาทเมนูเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเมนูที่บอกว่าเป็นบุฟเฟ่และเมนูที่แบบเยอะๆในวันนี้กับร้านนี้มีเมนูอะไรกันบ้างติดตามกันร้องรำทำกินไป คุณผู้ชมครับผมและตอนนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับผมว่าขายห้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันคุ้มค่ากับการเปิดร้านข้าวแกงหรือเปล่าสวัสดีคุณลูกเกด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณลูกเกดเป็นเจ้าของร้าน
ใช่
แล้วคือยังไงอะมาเปิดร้านข้าวแกงได้ยังไงอะ
จริงๆแล้วร้านนี้หุ้นกับคุณป้าค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าไอเดียเนี่ยเราก็เป็นคนทำแผนไปเสนอเขาแล้วกันอ่าใช่ประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
แต่ก่อนเนี่ยเขาขายเป็นแกงถุงค่ะในตลาดแล้วก็เจอสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะ
อ่าอืม ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้มาสนใจธุรกิจเขาเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อยอดเรื่องการทำ
ฮะฮะ
Delivery หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องหยุดไปเพราะว่าช่วงโควิดมันหนักจริงค่ะ
ครับ
ก็คือขายไม่ได้
เออ เออเออเออ
คนส่วนใหญ่เขาคือเขากังวลเรื่องโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
ก็เลยต้องหยุดค่ะ พอสถานการณ์เบาลงอะค่ะ เราก็เด็กจบใหม่ด้วยค่ะก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
เออเออเออ
ด้วยความที่เรารู้ตัวว่าเราอะไม่ชอบทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้วใช่เพราะว่าเราตื่นสาย
เออเออ อืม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  เออ ยอมรับนะเพราะพวกเรามันต้องยอมรับนะบางทีนะ
<laughs> ปกติเนี่ยก่อนจบอะค่ะ เราก็มีขายของออนไลน์กับเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าพอเรียนจบมาได้สักปีกว่าแล้วสถานการณ์โควิดเริ่มเบาลง
ครับ
เราก็แบบอยากมีร้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองก็นั่งคิดว่าทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตอนนั้นทุนเราก็ไม่ได้เยอะค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม ครับ
เออเรามีอะไรบ้างที่แบบเราพอจะทำได้
อืม
เราก็มองไปแบบเอ้าป้าเราเคยขายข้าวแกงนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออเอออืม
ก็เลยลองถามโทรไปหาอีดูว่าอยากกลับมาทำไหมตอนนั้นเขาก็แบบกล้าๆกลัวๆค่ะ
เออเออ
เพราะว่าเขาก็เฟลไปช่วงสถานการณ์โควิดอะค่ะแบบว่าขาดทุนไปเยอะ
อืมอืม เออ ครับ ครับ
ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากให้กลับมาขายข้าวแกงถุงแบบเดิมนะแต่เราแต่เราถามเขาว่าเราเขายังรักในอาชีพนี้ไหมประมาณเนี้ยเขายังอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ถ้าเขายังอยากทำอะเดี๋ยวเราจะลองมาคิดดูว่าข้าวแกงเนี่ยทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณป้าตกลงว่าโอเคทำก็ได้ลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ อืมอืม อืม
เราก็ลองวนหาที่ก่อนเลย
อ่าฮะ
ก็ขับรถวนหลายวันเลยค่ะ
เฮ้ย survey ก่อนเลยเหรอ
หาที่ใช่
เหรอ
พอมาเจอตรงนี้ก็รู้สึกชอบอยู่ เราก็วางแผนแหละแบบถ้าเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเราอ่ะเป็นนักกินด้วยเราชอบชอบกินแบบตามกินตามรีวิว
เออเออ
YouTube อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปดูร้านอื่นเราก็มา
อ่าอ่าอ่าฮะอ่า
adapt เอาว่าแบบเออร้านต้องมีการบริการที่ดีนะนู่นนี่นั่นต้องมีที่จอดรถบ้างนะอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้มันก็ทำเลมันก็โอเค
อ่า ครับ อืมอืมอืม อืม
เราก็นั่งดูพอมาเจอที่ตรงนี้อะ
ครับ
เราก็นั่งดูเป็นอาทิตย์เลยค่ะหมายถึงว่ามาจอดรถดูเช้ากลางวันเย็นปริมาณรถเข้าออกอะไรเงี้ย
อืม เออเออ เฮ้ยต้องทำการบ้านขนาดนี้เออเออเออ
ใช่ทำทำการบ้านเพราะว่าเราไม่อยากให้เขา fail รอบสอง
เออเข้าใจ
แล้วเราก็ยังเด็กด้วยเราก็ไม่อยากให้มองผู้ใหญ่มองแล้วว่าแบบชวนทำอะไรซีซัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นไม่จำเป็นต้องรอเสาร์อาทิตย์คนถึงจะเยอะคนแถวเนี้ยเยอะอะไรเงี้ย
เออ เออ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  อืมอืม อืมอืมอืม
มีทั้งโรงงานนู่นนี่นั่นเยอะอะไรเงี้ยเราก็มามองเราก็
ครับ
search หาค่ะว่าร้านข้าวแกงแบบข้าวแกงปักใต้เงี้ยเขาขายยังไงข้าวแกง
เออ
แล้วเราก็ไปเจอ ไอเดียข้าวแกงบุฟเฟ่
เออ
เราก็แบบเฮ้ยข้าวแกงบุฟเฟ่น่าสนใจแล้วละแวกนี้ก็ไม่มีในนนทบุรีแทบไม่มีเลยดีกว่าตอนนั้นที่เราก่อนเราเปิดเราก็เลยแบบ
อืมอืม อืม ครับ ฮะ
มาคุยกับป้าเรื่องต้นทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าพอเป็นไปได้ไหมค่ะ
ครับผม อืม
ซึ่งตอนแรกพอคุณป้าแบบเฮ้ยมันมันพอเป็นไปได้นะมันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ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 
เราก็โอเคงั้นทำข้าวแกงบุฟเฟ่
อื้อหือ
ค่ะตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากแปดโต๊ะ
แปดโต๊ะ
มีแค่แปดโต๊ะร้านนี้ใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะเปิดแต่เช้าถึงห้าโมงเย็น
มีแค่แปดโต๊ะเท่านั้น อ่า
วันแรกเลยนะคะที่เปิดลองลอง
อืม
test ลูกค้าดูเนี่ยก็มีแปดโต๊ะแล้วก็
อืมอืม อืม
กับข้าวเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อย่าง
วันแรกก็เปิดที่ยี่สิบสามสิบอย่างเลยอ๋อโอเค
แรก ค่ะใช่ วันแรกเนี่ยก็เต็มนะคะแปดโต๊ะค่ะด้วยข้างในอะค่ะเป็นเขาทำเกี่ยวกับรถอยู่แล้วเขามีลูกจ้างก็มาตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ๋ออ่าโอเค
แล้วพอวันที่สองโต๊ะเริ่มไม่พอ
เออเออ
เพราะว่ามีการบอกต่อว่า
อืม
ด้วยรถผ่านด้วยพอเราเปิดร้านแล้วเนี่ยค่ะเขาเหมือนบอกต่อกันว่าเฮ้ยตรงนี้มีร้านข้าวแกงบุฟเฟ่อะไรเงี้ยน่าสนใจด้วยความที่ร้านเราชื่อน่าสนใจด้วยแล้วก็ป้ายร้านใหญ่
อืม อืมอืม เออ อืม ครับ เออใช่
อะไรอย่างงี้แล้วก็ลูกค้าที่กินวันเนี้ยเขาก็ไปบอกต่อเรื่องความคุ้มคุ้มค่าเรื่องรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขยายมาเรื่อยๆจากแปดเป็นสิบสอง
อืม อืม ฮะ อืมอืม
สิบสองเป็นยี่สิบสี่แล้วก็เนี่ยค่ะ
กับข้าววันนั้นจนถึงวันนี้ตอนนี้มีกี่เมนู
ร้อยยี่สิบอย่างยืนพื้นเลยต่อวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบอย่างทุกวัน
ใช่ บางวันก็เกิน
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
เอาเมนูอะไรมาทำเยอะแยะขนาดนี้มาคุณลูกเกด
ต้องบอกว่าคุณป้าคุณป้าเก่งด้วยแต่เรา
เฮ้ยคุณป้าเก่งมากเลยอ่ะวันนี้คุณป้าไม่อยู่
ใช่คุณป้าเก่ง ใช่ค่ะไม่อยู่
เสียดายจังเลยอะอยากถามจังเลยว่าเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนทำถึงร้อยยี่สิบเมนูต่อวันเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูอ่ะเสิร์ฟตลอดเสิร์ฟตลอดเต็มถาดตลอดเลย
ค่ะเสิร์ฟตลอด เต็มถาดตลอด
และสำคัญที่สุดราคา
ห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมฟังไม่ผิดฟังไม่ผิด
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าเก้าบาท
ค่ะไม่อิ่มเติมกี่รอบก็ได้ค่ะจนกว่าจะอิ่ม
ถาม เนี่ยเนี่ยกำลังอยากถามห้าสิบเก้าบาทคุ้มเหรอ
เอาจริงบุฟเฟ่เนี่ยเราต้องบอกว่าเราใช้ปริมาณคน
อืม
ในการถัวเฉลี่ยถ้าพูดตรงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วบังเอิญว่าคนก็เยอะทุกวันมันก็เลยคุ้มอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าเราน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ อืม อืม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 
เราก็ได้กำไรตรงที่ลูกค้าซื้อกลับบ้านเยอะมาก
น่ารัก
ใช่ค่ะแต่ของทุกอย่างที่เราคัดมาก็คือเราก็คงคอนเซปต์ค่ะว่าถูกและดีถูกและอร่อยถูกแล้วลูกค้ารู้สึกคุ้มค่า
ครับ อ่า อืม
ค่ะทุกอย่างที่ที่เอามาขายในร้านก็คือคัดมาแล้วแล้วลูกค้ากินอะไรเงี้ยเราชอบก็ซื้อกลับบ้านเยอะลูกค้าน่ารักจริงๆลูกค้าร้านเราน่ารัก
อืม โห สุดยอดมากคุณครับผมผมอยากจะเห็นหน้าตา เมนูต่างๆแล้วผมอยากจะไปชิมแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปลองไปชิมกันนะครับผม
ค่ะ
บีไบรท์น้ำยาล้างจานกึ่งสำเร็จรูปประหยัดกว่า เจ็ด เท่า บีไบรท์มีประหยัดขจัดคราบมัน
มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่จะมาน้องมาเร็วเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าพึ่งระอาหัวใจชายว่างขอเชิญไรชันมานั่งตีลังกามาได้มาสิมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา โอ้ดื่มด่ำดื่มด่ำอร่อย มาลายลอยวนเคยคล้องจะหล่นคอชายมาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายควรเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกันนาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นหมายเพราะแฟนมานายมาแนงชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการก็รู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมาร้องเพลงเพลินคู่รักเนิดลมลอยพี่ซ้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนักการดา หลายเมนูเลย มาแล้วเมนูใหม่มาแล้วอันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ผัดคะน้าฮ่องกงค่ะ
ผัดคะน้าฮ่องกงครับผมอยากกินจังเลย ให้ผมกินได้ยังเนี่ย หิวแล้ว อยากกินแล้ว ขออนุญาตตักกินก่อนเด้อ ตามมาตรการร้านเนี้ยเขาต้องใส่แมส ใช่ไหม นี่ของเยอะมาก คุณจะกินอะไรก่อนดีอะมีทั้งแบบเป็นบาร์น้ำพริกคุณครับบาร์น้ำพริกตรงนี้คือบาร์น้ำพริก สุดยอด นี่นี่นี่พริกอ่องนี่ อย่าละหน่อยอย่าละหน่อยเนาะอย่าละหน่อยเนาะอย่าละหน่อยเนาะเพราะมันเยอะมากจริงอ่ะอันนี้เต้าเจี้ยวหล่นครับ นี่คุณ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  อือ ผัดวุ้นเส้นครับ ผัดหน่อไม้ครับผัดหน่อไม้ นี่ โอ้โหเดี๋ยวก่อน นี่ยังไม่สุดบาร์เลยนะเนี่ยยังไม่สุดบาร์เลยนะเนี่ย ไข่พะโล้ครับไข่พะโล้โอ้โห คุณครับ คุณเดี๋ยวก่อนผมเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ผมเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เออ พี่มากินกี่ครั้งแล้ว
สิบกว่าครั้งแล้วค่ะ
สิบกว่าครั้งอยู่แถวไหนอะ
อยู่สารศาสตร์บางบัวทองค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ เยี่ยมมาก
สุดยอดถูกไหม
ถูกด้วย
กินกี่จานแล้ว
วันนี้พี่เพิ่งสองจาน
กะว่าจะกินกี่จาน
พอแล้วค่ะ
<laughs> พี่กี่จานแล้วกี่จานสารภาพผมว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนจานที่จานที่สาม จานแรกเต็มจานยัง <laughs> จานที่จานที่สามจะกินขนมจีนต่อกะว่าจะเอากี่จานดีวันนี้ <laughs> จริงเหรอมาจากแถวไหนเนี่ยพี่โอ้โห เยี่ยมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ คุณผู้ชมครับ จานนี้แบบแน่นๆ คุณครับ ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมนูที่อยู่จานนี้นะฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณแน่นแล้วผมชิมเลยดีกว่าครับผมกับร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยทุกเมนู ยอด คุณผู้ชมขออนุญาตกินก่อนเพราะว่า อร่อยเหลือเกินอร่อยจนเบรกแตกแล้ว จริง นะฮะขออนุญาตแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับผม คุณลูกเกดครับผมช่วงนี้ฝากร้านดีกว่าร้านตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหน
ค่ะก็คือร้านเรานะคะตั้งอยู่ในซอยวสีประวัติค่ะ
อืม
ก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้ค่ะหรือว่าพิมพ์ใน Google Map ได้ค่ะว่าร้านข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ค่ะก็หมุดตรงนะคะแล้วก็ร้านเราเนี่ยจะเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงค่ะแล้วก็จะหยุดทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกของทุกเดือนนะคะหยุดเพิ่มเติมจะแจ้งผ่านทางเพจ
อืม
Facebook ค่ะแล้วก็ฝากทุกคนติดตามเพจ Facebook เราไว้ด้วยนะคะพิมพ์ว่าข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมอาคุณลูกเกดก่อนจะลาคุณลูกเกดไปในวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มีไบมีไบต้องมีทุกบ้านครับผมมีปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็มี
ค่ะ
หนึ่งพัน กรัมซึ่งวันนี้เนี่ยเหมาะเลยสำหรับร้านคุณลูกเกดนะฮะร้านข้าวแกงคนเมืองเพราะว่า ท่าทางแบบว่าน่าจะแบบล้างกันแบบว่า
ใช้เยอะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมขออนุญาตมอบให้กับคุณลูกเกดไว้ใช้กันเลยที่ร้านนะครับผมและผมขออนุญาตมอบผ้ากันเปื้อนจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เก้าสิบแปดจุดห้ากันด้วยนะครับนะครับแล้วก็สติกเกอร์ในวันนี้ขออนุญาตติดทางร้านด้วย
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณลูกเกดนะครับขอบคุณครับ
มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่จะมาโนมา เร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพึ่งรักหัวใจ
โหคุณครับผมร้านนี้จานเขาเยอะมากจริงๆนะครับเอาอย่างนี้เขาจะได้ใช้เวลาการล้างได้เร็วขึ้นและจานก็จะได้สะอาดขึ้นนี่เราต้องมีไบต์ต้องมีทุกบ้านและมีทุกร้านด้วยสองร้อยห้าสิบกรัมในวันนี้ครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้แต่เราสามารถผสมได้นะฮะในอัตรานะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเออนี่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 มาขนาดนี้เลยนี่ขนาดนี้เลยครับผมผสมล้างเลยครับพี่นี่ผสมแล้ว หนึ่งจุดห้า ลิตรคุณครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ใส่เท่าที่อยากจะใส่เลยครับผมคุ้มค่านะโอ้โหนี่เห็นไหม นี่ โอ้ฟองเยอะฟองเยอะโอ้โห โอ้โหล้างเลยครับล้างเลยครับล้างเลยครับโอ้เห็นไหมเนี่ยสะอาดเห็นไหมมีใบต้องมีทุกบ้านนี่มีใบต้องมีทุกร้านนี่โอ้โหโอ้โห เยี่ยมยอดสุดยอดนะสุดยอดนะ สะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้านเห็นไหม ล้างวันวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยจานไม่รู้กี่ร้อยชามก็ไม่รู้นะฮะเยี่ยมยอดมากเลยอ่ะโอ้ประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะพี่นะ นะโอ้สะอาดเลยอ่ะจริงๆ โอ้นี่คุณครับ นี่ความมัน ไม่มีตกค้างเลยครับผมความมันไม่มีตกค้างเลยอ่ะมีใบต้องมีทุกบ้าน